ขอ อารักษ์อมรศุภศิริ หรือที่รู้จักกันในชื่อเล่นว่า เป้ เป็นนักแสดง นักดนตรี นักแต่งเพลง นายแบบ และผู้กำกับภาพยนตร์ชาวไทย ผู้มีเอกลักษณ์และผลงานโดดเด่นหลากหลายด้าน เขาถือกำเนิดขึ้นเมื่อ สอง กันยายน พศสองห้าสองเจ็ด ด้านครอบครัว เป้อารักษ์เป็นบุตรชายคนโตของคุณพ่อไพโรจน์ อมรศุภศิริ และคุณแม่ระเบียบ ศรียี่ทอง เขามีน้องสาวหนึ่งคนชื่อ มาริสา อมรศุภศิริ ชื่อเล่น ปอม ในส่วนของการศึกษา เป้อารักษ์เริ่มเรียนระดับอนุบาลที่โรงเรียนอนุบาลจันเจ้า จากนั้นศึกษาต่อระดับประถมศึกษาถึงมัธยมศึกษาปีที่สอง ที่โรงเรียนอัสสัมชัญบางรัก และย้ายไปเรียนต่อระดับมัธยมศึกษาปีที่ สามถึงหก ที่โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ ประสานมิตร และสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี จากวิทยาลัยนานาชาติ มหาวิทยาลัยมหิดล ในหลักสูตรบริหารธุรกิจบัณฑิต สาขาธุรกิจระหว่างประเทศ เส้นทางในวงการบันเทิงของเขาเริ่มต้นจากการเดินแบบและถ่ายแบบลงนิตยสารแฟชั่น ตามมาด้วยการเป็นศิลปินในฐานะมือกีตาร์วง Slur ซึ่งมีอัลบั้มเต็มชุดแรกคือ บู ในสังกัด Small Room แต่ผลงานที่ทำให้เขาเป็นที่รู้จักในวงกว้างในฐานะนักแสดงคือ ภาพยนตร์สยองขวัญเรื่อง บอดี้ สิบเก้า ในปีพศสองห้าห้าศูนย์ ซึ่งถือเป็นผลงานภาพยนตร์แรกที่แจ้งเกิดเขาได้อย่างสวยงาม ทำให้เขามีผลงานการแสดงต่อเนื่องตามมาอีกหลายเรื่อง และเป็นที่ยอมรับในฐานะศิลปินผู้ไม่เคยยึดติดอยู่กับบทบาทเดิมๆ